รอบรู้ศาลยุติธรรมตอนศาลชำนาญพิเศษคืออะไร
ไปไหนมาจ๊ะหนุ่มสาวสาวหนุ่มอ๋อไปตามหาพี่ทวินมาพี่เห็นพี่ทวินมาไม่เจอมานานมาแล้วนะเอ้ยแม้คุณนิติเนี่ยเข้าใจเล่นมุกนะหวินก็อยู่ตรงนี้ไง
พอกันทั้งคู่แหละค่ะ
เจอคุณนิติก็ดีแล้วพอดีมีเรื่องจะถามเมื่อเช้าฟังข่าวแล้วก็งงเรื่องศาลบำนาญพิเศษหรือว่าอะไรเนี่ยแหละพี่เองก็จำไม่ค่อยจะได้นะ
พี่นิติมีด้วยเหรอคะศาลบำนาญพิเศษใบเฟิร์นไม่เห็นเคยได้ยินเลยอะ
ผมว่าพี่ทวินน่าจะหมายถึงศาลชำนาญพิเศษใช่ไหมครับใช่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 พี่อยากจะรู้ว่าศาลชำนาญพิเศษคืออะไรแล้วไปเกี่ยวข้องกับคดีล้มละลายแล้วก็ละเมิดลิขสิทธิ์ได้ยังไงยิ่งถามก็ยิ่งงงนะเนี่ยคืออย่างนี้นะครับศาลชำนาญพิเศษก็คือศาลยุติธรรมระดับชั้นต้นมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีที่มีลักษณะเฉพาะ โดยผู้พิพากษาที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะเรื่องนะครับ โดยศาลชำนาญพิเศษเนี่ยมีสี่ศาลก็คือศาลแรงงานมีอำนาจพิจารณาคดีแรงงานศาลภาษีอากรซึ่งมีอำนาจพิจารณาคดีภาษีอากรศาลล้มละลาย พิจารณาพิพากษาคดีล้มละลายและศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศพิจารณาพิพากษาคดีเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้าคดีลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเป็นต้น ขอบคุณน้องใบเฟิร์นกับคุณนิตินะครับที่อุตส่าห์มายืนอธิบายให้ฟังนะครับผม ไม่เป็นไรแล้วครับติดตามข่าวสารเรื่องกฎหมายอย่างนี้ต้องสนับสนุน พี่หวินคนเนี้ยลูกผู้ชายตัวจริงไม่ทิ้งข่าวสารครับ
คำถามท้ายรายการวันนี้ถามว่าศาลใดไม่จัดว่าเป็นศาลชำนาญพิเศษ
สายด่วนข้อมูลอัตโนมัติศาลยุติธรรมโทรหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง